ตัวนี้ตัวอะไร สองร้อยยี่สิบมันมันชื่ออะไร อ๋อ เป็นผลไม้เหรอ
เบบี้ที
Baby tree อ๋อ อันนี้มันใหญ่ใหญ่กว่านี้ใช่ป่ะ เอาอะไรดี ไม่ชอบ ราคาเท่ากันสองร้อยยี่สิบบาทเอง ถูกอ่ะ ไหนดี ตัวนั้นเหมือนกันปะ ร้อยห้าสิบอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูหน่อย มาพี่ขอดูตัวนี้หน่อย อยากได้สีขาวอ่ะ อ๋อ อันนี้มันเป็นกระเป๋าเหรอ พี่ฟูเขามาซื้อแมวควาด
แมวกวัก
แมวกวัก ของพี่ฟู โตแล้วยังซื้ออีกเนาะ น่ารักนะ โอเค
สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว กล่องสุ่มแมวกวักครับ ว่าเราจะได้แบบไหนมีหกสีนะครับหรือว่าเราจะได้ secret กล่องที่เปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องใหญ่มาก ก่อนไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด จะมีแค่
มันจะมีหมูให้เลย
เฮ้ยใหญ่จัง นี่ที่เปิดอยู่นี้ เฮ้ย ได้สีม่วง อ๋อนี่เขาเนี่ยเป็นหน้ามาให้แต่แถมหน้ามาให้ติดแบบนี้เปลี่ยนนี่เปลี่ยนตาได้ เดี๋ยวก่อน โอเค ดูการ์ด อ๋ออุ้ยแบบนี้ด้วย นี่เขามีสติกเกอร์ให้เปลี่ยนตาด้วย คุ้มนะเนี่ย
คุณไม่
อ๋อการ์ดการ์ดอยู่นี่ การ์ดเล็กนิดเดียวเอง ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้สีม่วง ตัวแรกนะครับเนี่ยห้าร้อย เราแกะนี่กัน
คันจะมีหมูให้นะ น่ารักดีเลยอ่ะพี่ภู
อืม ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยของพี่ฟูนะ ใส่ตรงไหน ตรงนี้
นี่คือตุ๊กตา พี่ฟูจิกันมีหลายอย่างเลยนะ
โอ้ใส่ยากนะเนี่ย
ก็ให้เรามาใส่เองเขาไม่ใส่ให้ ให้ประกอบเอง ใส่เป็นไหมเนี่ยพี่
ใส่ได้หรือมันใส่ยาก อืม
ใส่เป็นไหม
เออ
เคยอยากเฮ้ยดึงระวังมันขาด
ใส่ไม่ได้อย่างนี้
มีใส่ให้ไหม
ใส่เป็นว่าอะไรเนี้ย
จิกใส่ให้ไหม
ไม่ต้องเลย
แต่ไม่มาใส่ยากขนาดนี้ล่ะ